ที่แน่นอนว่ารอยยิ้มเนี่ยเป็นใบเบิกทาง อย่างหนึ่ง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องความสวยงามปกติทั่วไป หรือว่าการแต่งตัวตามแฟชั่นหรืออะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่นะคะรอยยิ้มเนี่ยเป็นเป็นใบเบิกทางที่ดี แล้วก็ ถ้ารอยยิ้มที่ดีเนี่ยแน่นอนเบสิกเลยก็คือว่าเราต้องมีสุขภาพ ฟันของเราเนี่ยที่ดี แล้วพอเรามั่นใจในฟันของเรา เรามั่นใจที่จะยิ้ม มันก็ส่งผลไปหมดค่ะ สวัสดีค่ะ เป็กกี้ นรรจาพรนะคะ หลักๆเลยก็คือตอนนี้ทำโรงไฟฟ้านะคะ ที่เปิดไปแล้วก็อยู่ที่นนทบุรี นะคะ เป็นโรงไฟฟ้าขนาด สิบ เมกะวัตต์ค่ะ แล้วก็ที่กำลังจะเปิดอีกตามๆมาตามจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศนะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองมาก แล้วก็เป็กกี้เป็นคนที่ เชื่อเรื่อง สุขภาพที่ดีต้องมาจากทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะ โดยพื้นฐานนะคะ เป็นคนโชคดีมาก ก็คือ เป็นคนที่มีฟันเนี่ยแข็งแรงมากค่ะ คงคล้ายๆกับกับทางทางมาทาง Family Side ก็คือดีมาก เป็นฟันที่แข็งแรง แล้วก็ฟันเนี่ยไม่ผุเลย อ๋อเป็นสิบปีแล้วค่ะ เพราะว่ามีการตรวจเช็คฟันทุกๆหกเดือนอยู่แล้ว ฟันไม่ผุแล้วก็ เอ่อ ไม่ไม่มีกร่อนไม่มีสึกไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นการดูแลฟันเนี่ยง่ายมากก็คือทำตามเบสิกก็คือแปรงฟันครบนะคะ แล้วก็ ใช้ dental floss แล้วก็มีการใช้ที่ขูดฟันอะไรคือตามปกติเลยค่ะ แต่ว่าแต่ว่า กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะเยอะไป คือเป็นคนชอบแปรงฟัน ค่ะเป็นคนชอบแปรงฟันหลังอาหาร แปรงฟันหลังเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามลดอยู่เหมือนกันตรงนี้ เพราะว่าคุณหมอก็บอกเหมือนกันว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเหงือกในที่หลังได้ค่ะ ทางผู้ใหญ่แนะนำมาเกี่ยวกับคลินิกเนี้ยนะคะ เริ่มเลยก็คือว่าพาลูกๆไปดัดฟัน อันนี้คือเมื่อสักสักโอ้โหเกือบเกือบสิบปีแล้วนะคะ ก็ รู้สึกจะแปดปีที่แล้วเก้าปีที่แล้ว แล้วก็พาลูกๆได้ไปดัดฟันกับคุณหมอ แล้วตัวเองก็ เลยฝาก ตัวเองกับกับคุณหมอด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือทั้งบ้านเลยค่ะ ทั้งไม่ว่าจะสามีลูกสาวลูกชาย แล้วก็ตัวเป็กกี้เองนะคะ ก็อยู่ที่นี่เลยค่ะ ที่คลินิก Art Dental นี่ค่ะ ให้ให้ที่นี่ดูแลมาตลอดหลายปีแล้วค่ะ มีจุดหนึ่งที่ตัดสินใจว่าที่เนี่ย the best ก็คือลูกชายเคยมีปัญหาเรื่องเขามีฟันแท้อยู่ในเหงือก แล้วเขาก็ ไม่ไม่ไม่ ฟันเนี้ยไม่ขึ้นมา แล้วเราก็พาไปพาลูกเนี่ยไปหาคุณหมอคลินิกอันหนึ่งอะนะคะ เป็นโรงพยาบาลฟันอันหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยเอาฟันแท้ของลูกอันเนี้ยที่เขาไม่ออกจากเหงือกเนี่ยออกมา คือผ่าแล้วก็ถอนทิ้ง นั่นหมายความว่าลูกเราจะต้องใส่ฟันปลอมตั้งแต่อายุสิบกว่า ซึ่งมันมันมันไม่ make sense ก็เลยไปปรึกษากับคุณลุงซึ่งเป็นเป็นอดีตหมอฟันนะนะคะ คุณลุงก็บอกว่ามันจะต้องมีวิธีการอย่างนี้ก็คือการดึงฟันขึ้นมา แต่นี่เราก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน แล้วบังเอิญว่าได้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 ทราบว่าที่ที่ Art Dental เนี่ยค่ะคุณหมอเก่ง ก็พาคุณหมอมาไอ้พาลูกไปหาคุณหมอ แล้ว คุณหมอก็ตอบคำถามได้ได้ตรง แล้วก็วิธีการก็คือ ดึงฟันขึ้นมาแบบที่คุณลุงบอก ซึ่งมันเป็นวิธีที่รักษาฟันแท้ของลูกเรา แต่ใช้เวลานานกว่าปกติ ซึ่งเราก็โอเค เพราะว่าฟันแท้เขาคนเราก็มีได้ครั้งเดียวใช่ไหมคะ เพราะไม่นั่นไม่ใช่ฟันน้ำนมของลูกอะวิธีการอันเนี้ย ก็สืบทราบมาว่าวิธีการอันนี้จะเป็นวิธีการที่ คุณหมอเนี่ยจะเสียเวลามาก แล้วก็ ค่าใช้จ่ายเนี่ยเราซึ่งเป็นคนไข้เนี่ยเราจะจ่ายน้อย ค่ะก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็อันนี้คือความเชื่อใจความ trust ก็เลยเชื่อเชื่อใจคุณหมอมานี่มันเป็นจุดเป็นจุดที่ทำให้เราตัดสินใจว่าอันนี้ดีค่ะหลังจากนั้นมาก็พาลูกสาวมา แล้วก็ตัวเองก็มาดูแลด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วอะไรที่ที่เราบางทีบางครั้ง ครั้งแรกๆเราอยากจะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยค่ะเช่นเป๊กกี้เนี่ยอยากจะดัดฟันอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง เป๊กกี้อยากจะดัดฟันกับคุณหมอ เอ่อก็มาที่ Art Dental แล้วคุณหมอก็ไม่ทำให้ ค่ะคุณหมอไม่ทำให้เพราะว่าคุณหมอคิดว่า ไม่จำเป็นเสียเวลาแล้วก็เสียเงิน ค่ะคือคือที่นี่ จริงใจมากค่ะตั้งแต่นั้นมาก็ ก็เป็นจุดที่บอกกับตัวเองแล้วว่าไม่เปลี่ยนเราจะอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆค่ะ สิ่งที่ประทับใจจากคลินิก Art Dental นะคะอย่างแรกเลยเนี่ย location ค่ะเป็น location ที่อยู่กลางเมืองซึ่งปกติแล้วเป๊กกี้จะมี activity อะไรหลังจากทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะช้อปปิ้งแถวนั้นนะคะเล่นกีฬาที่ sport club นะคะแล้วก็ก็อยู่แถวนั้นวนๆแล้วคลินิกคุณหมอเนี่ยง่ายมาก คือจากตรงไหนที่เราใช้ทำกิจกรรมอะไรอยู่นี่แบบห้านาทีสิบนาทีก็ถึงแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือความสะอาด อย่างอย่างอย่างช่วงช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนรองเท้าใส่หรือว่าใส่ที่สวมสวมแบบคือมีการฆ่าเชื้ออย่างนี้เราก็เห็นอยู่นะคะแล้วทุกครั้งเนี่ยก็คือพนักงานนะคะเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหน้าของ Art Dental เนี่ย ทุกคนเนี่ยน่ารักมาก nice แล้วก็ ให้ความช่วยเหลือในการเช่นเปลี่ยนคิวเปลี่ยนวันแล้วก็หรืออะไรเนี่ยโดยโดยที่แบบเขาก็ คือ willing ที่จะช่วยแล้วก็แล้วก็พยายามทำตามความสะดวกของเราบางบางครั้งบางนัดเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนไปเรื่อยๆเขาน้องๆทุกคนก็โอเคค่ะก็ช่วยเหลืออย่างดีค่ะก็เลยรู้สึกว่าประทับใจมากค่ะ